สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเนาะพบพ้อกันกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ปาดเปิดภาพบรรยากาศมา ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย แดด เจิดจ้าขนาดเลยโอ้ย ฮักก็มาแต่ในเมืองพี่น้องเนาะเมื่อเช้านี่ พากันขนเฟือง หาก็มาแต่ในเมืองกับน้องโตโน่พี่น้องเอ้ย ขนเฟืองแล้วแล้วก็ เข้าในเมือง เบิ่งเบิ่ง เมียมักเอฟพี่น้องเอ้ยบ่ต้องให้เพิ่นเอฟเฮาเอฟเองซะเลย <laughs> เอฟมาให้เมียพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิถูกใจเพิ่นหรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาใจเมียแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย สิเป็นอิหยังพี่น้องเนาะมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เมียมักเอฟแท้วะ จัดให้เพิ่นซะเลย เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเนาะ คือมักเอฟแท้ จักสิถูกใจนางหรือบ่เลยพี่น้องเอ้ย มาเซอร์ไพรส์เพิ่นนี่ <laughs> สบายดี
สวัสดีพี่น้อง หากันมาแต่เอากล้วยเอางวยกินน้ำ
โอ้เป็นแม่ค้าแม่ยังก็นายฮ้อยบ่เดี๋ยวนี้ อ่าเธอ
เป็นนางห้อย
เป็นนางฮ้อย เมียมักเอฟพี่น้องเอ้ย
เอฟยัง
มีแนวมาเซอร์ไพรส์
ยัง
<laughs> ถ่ายดูซิว่าเป็นอะไร
พาเพ
ฮะอิหยัง ให้เพิ่นไขเบิ่งเองพี่น้องเอ้ย
อย่าไปแจกเบอร์ก่อนนะเดี๋ยวผู้บ่าวที่โทรมา
<laughs> ไปสิมา
ใส่เบอร์ก่อน
ไปสิโทรมาเด้ เรื่องปันอึ้งยืน <laughs> อืดอยู่พี่น้องเอ้ย
สิเอาอีกบ่เลย
ไปสิโทรมาหานี่
เท่ไป
อ่าใครเบิ่งอิหยังก็ได้
มันมักเอฟจัดให้มันเลยจ้ะ
เออเออ เมียมักเอฟ บ่ต้องให้เอฟพี่น้องเอ้ย เอฟมาให้เมียซะเลย
เทเบียง อีหยังวะ
<laughs>
งามเว้ย เจ้าถาม
ข้อยเนี่ยสิถามเจ้า <laughs> งามบ่ ฮะ
งามบ่ มึงไกลงามอยู่
อืมงาม
อันนี้เอฟมาให้นะ
แม่น บ่ถูกใจนางจังได๋พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบาดเนี่ย
เรียกว่า อะไรนะ
จักเท่าใดแล้ว
ฮะ
ลืมราคาแล้ว มักอยู่นี่นะเขาบ่มักแล้วเอาไปให้แม่แล้วเด้
มากสุดใจ
<laughs> สุดใจเลย
อืม
อ่านึกว่าสิบ่ถูกใจพี่น้องเอ้ย
ข้อยมักอยู่แล้วตีนนี่ ตีนมันสี
ฮะ
ตีนไม้คำเขาจะเอิ้น
อันนี้นะ อืม มันสิเป็นสีคือทองสีคือทองเด้พี่น้องเนาะ
ตีนไม้เออกันนั่นแหละคำ
อืมนั่นแหล้วเว้า ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นทองเด้
ตีนไม้คำ
ถึกใจนางซะเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้เนี่ยมาซื้อไผ่ก็เรียกว่าทอง
<laughs> เอาตีนสินนะได้ทองก็ได้ งามอยู่ว่าตีนมันเนี่ย
งามเนาะ เออเจ้าก็เหลืองามเนาะโอ้ยตาเถิงงองหางอะไร
อืม <laughs>
ตาเถิงงองหางเลยเนาะ
โอ้ เอาใจเมียพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย พัวซื้อให้อันมักอัน
พื้นแรก
เละโอ้ย
อยู่นำกันมาสิบปีบ่ได้เคยอัน ซื้อสินซื้อแพรให้ได้พี่น้องเอ้ย
ซื้อสินเข้ามาเมีย
<laughs> บ่เคยซื้ออัน สินให้เพิ่นจักเทื่อใดเครื่องใช้นะแบบว่าแนว
บ่ ตัวเองอีกมักก็ได้
เสื้อผ้านะ แม่นเห็นมันงามก็เลย เมียก็น่าสิมักพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้ซื้อให้แล้วก็เอา
ก็เลยเอฟให้ซะเลย มาเซอร์ไพรส์เพิ่นอยู่กันมาสิบปีบ่เคย บ่เคยอัน ซื้อให้จักเทื่อได้นี่ เอ้า
พื้นสองแสน ประมาณสองแสนปลายเนี่ย
นี่นะอืม ลืมจักราคาเท่าใดพี่น้องเอ้ยมือเอฟนะก็ได้
ไลฟ์สดบ่ แต่ก็ธรรมดาเนาะเอฟก็เป็น
แม่น <laughs> กดพลาดไปไปติดเฉยพี่น้องเอ้ย
กดหมัว
กดมั่ว
เห็นมันพื้นถึกใจก็เลยเอาพื้นนี่ติ
แม่น
บ่แม่นมักเองซะบ่
เอ้าก็มันงามเด้ก็เลยเออเอามาให้เมียใส่ก็เจ้าว่างามว่ะ
เขิน
<laughs>
ไป ไปตัด
โอ้โธ่ <laughs> คือสิชวดแท้อยากใส่แล้วบ่นี่นะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยชวนไปตัดโลด
สิอัน สิใส่อันผู้เอฟเบิ่งก่อน
อืมใส่ผัวเบิ่งโลด
อืม
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย
ใส่เสาใส่แรงโลด
โอ้สิบ่ได้น้องให้มันนี่ใช่บ่นี่ ใส่เช้าใส่แลงใส่เช้าใส่แลง <laughs>
มันแพงได้พี่น้องเอ้ยสิ
แต่ก็หลายโหมดหลายแบบเนาะเห็นเห็นในห้างเขาเจ้าอันขายนะ
พื้นมันเรียบ
เขาเจ้าไลฟ์สดขายพี่น้องเอ้ย
คันจะเอฟพื้นหาแสนให้แห้งถึกใจ
บาดโธ่บ่ไหวดอกนะ หาเงินมื้อละแสนก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
หาแซมกับแปดร้อย เจ็ดร้อยเนาะ
แม่นเจ็ดแปดร้อยพู้นแหล้ว อันนี้คือมังน้ำมังน้ำเต้าปรุงอันนี้พี่น้องเอ้ย
แพงไหม
ปลานุ่ย หมากน้ำเต้าพี่น้องเอ้ยหนึ่งกิน
กินใหญ่มาก
หมากอิหยังก็ไม่ลอยเขาจะเอิ้นหมากหยังแบบยาวก็มีนะหมากอิหยังนะ
มากน้ำ
หมากน้ำเนาะเออหมากน้ำ
อันนี้ดิ
กับหมากน้ำเต้าอันนี้ ซุเพิ่นขึ้นมามัดข้าวได้ โทรไปนะบ่ติดมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเฮามาแต่แก่เฟือง ก็สิบโมงแล้ว โทรหาเจนนี่ก็บ่ติดบ่มีเน็ตมาว่าเลย บ่ได้เปิด
เจ้าบ่ออกไปบ่อน
ใช่
หัว
รถนี่ เฮ็ดหัวไว้บ่
พี่น้องคลิปนี้กันสิสิสิมาตอบคำถาม FC เพิ่นถามมาว่าซื้อมาดนแล้วบ่รถ ฮะ ซื้อมาบ่ทันดนบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ฮอดเดือนแล้วบ่ ประมาณ
ทุกคนที่หยังลืมจ้ะ บ่ดนปานใด ประมาณวางเดือนหนึ่งนี่แหละ
ประมาณเดือนเนาะกันสิฮอด แต่
ประมาณเดือนหนึ่ง
เป็นรถเขาพี่น้องเนาะรถเก่าเขาใหม่เฮา บ่แม่นรถเขาเก่าเขาใหม่เฮา
FC หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ดียินดีนำ
โดยเนาะ
ที่มีรถใหญ่พอได้พาลูกพาเมียไปเที่ยว ไปหันมานี่นะ แต่บางคอมเมนต์ก็ว่า
<laughs>
ดีแล้วได้รถพาหันหยังก็ลูกเมียย่าไปหาหมอจันบ่เอาเด้อนะบ่เอา
เอาแบบนั้นบ่เอาเด้พี่น้องเนาะ
บ่เอา
สิพากลับไปแต่หาหมอน่ะโอ้ยบ่มักเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเออพาลูกพาเมียไปเที่ยวเนาะไปในเมืองไป
เออไปไปเที่ยว คือเนาะนั่นน่ะ
มาสะดวกเนาะ ก็ยังไคเด้พี่น้องเอ้ย เนาะก็ขอบคุณ ทุกคำอวยพรเนาะทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะหลายคนหลายคนเพิ่นก็คอมเมนต์
แต่คอมเมนต์ที่ว่าวังกี้นะบ่เอาเด้อบ่เอา
อวยพรให้เดิน <laughs> เดินทาง ไปมาไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของเด้อเพิ่นว่าเนาะให้ตลอดปลอดภัย โดยเนาะจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจ ทุกคำอวยพรเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ถามว่าซื้อมาแพงบ่เท่าใดสันสี่บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ย
บ่แพงเนาะ
ถ้าแพงหลายเฮาก็เงินบ่หลาย
แม่นซื้อตามงบเฮาก็เนาะ
ซื้อตามงบประมาณ
แม่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากเอาออกมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งก็คัก ก็ยังบ่ได้ออกมาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว รอ โอกาสหน้า
โดย
เพราะว่าช่วงนี้ยังงานหลาย
มื้อเช้านี่ก็ ยังงานหลายเด้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่เฮาก็ตื่นแต่แต่ตีสี่มื้อเช้านี่นะลงไปกู้ลวด <laughs> ยังบ่ได้เก็บมาเบิดจ้ะนะฮะ
ยังงานหลายเดี๋ยว
กู้ไว้
มื้อหน้าให้พ่อมินี่มารีวิวให้เบิ่ง
แม่นพี่น้องเนาะ มันเป็นแม็ก
ราคาก็บ่แพงดอก
แม็กแตงพี่น้องเนาะแม็กแตงเนี่ย ตัวต่ำ
ราคา น้อยหนึ่งนี่แหละ
แม่นพี่น้องเอ้ยราคาเบาๆ
ถ้าแพงหลายเกินค่ะกะ เงินบ่ถึง ก็เลยก็เลยเอาพอสามารถได้ขับขี่ไป
ส่ำกำลังเราเนาะ
ตามกำลัง ตามนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เป็นรถแคปพี่น้องเนาะ แคปตัวต่ำ บ่แม่นแคปสูง แคปต่ำพี่น้องเอ้ย ยังได้ก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ FC สุขุสุคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ที่ติดตาม เฮามาเนาะ ตั้งแต่เปิดช่อง YouTube ใหม่ๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ด YouTube มาก็ห้าปีกว่าแล้วไปซื้อหยังปะ
ใช่ปะ
ตุกน้ำมัน
อืม
โอ้ อ๋อพี่น้องเนาะ ครับ เปิด YouTube มาจากปีก็มาละห้าปีกว่าเนาะ
อืมความจำพอดี
<laughs> ได้ห้าปีกว่าแล้วนี่ ปีสองพันสิบเก้าได้ปีเคยหลามาอยู่ใหม่นะโลดช่วงเฮ็ดนะ
เห็นบ่
อืม สองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบสองพันเอ็ดสองพันสามสองพันสี่ห้าปีกว่า ช่วงเฮ็ดก็ช่วงเดือน มิถุนาเลยแหละคือว่า ช่วงแถมคันหน้าเลยนะ ยามแถมคันหน้ายามสิตกกะนะโลด
อืม
โดยเนาะจังได้ก็ขอบคุณ FC สุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ที่
เบิ่งคลิปบ่
ติดตามแล้วก็เบิ่งคลิป ให้กำลังใจมาตั้งแต่มือเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆไปเลยเนาะบ่ว่า FC ผู้มาติดตามใหม่หรือว่าผู้ติดตามมาตั้งแต่มือเปิดช่องก็ดีพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มี FC เบิ่ง
เบิ่ง
คลิปให้โดย
ซอยเบิ่งคลิปให้ก็บ่มีรายได้บ่มีเงิน
โดยเนาะ
ซื้อรถเขา
<laughs> พอได้ขี่เนาะ
<laughs> พอได้ขี่
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์และก็ขอบคุณทุกการติดตามและก็เบิ่งคลิปบ่ขันโฆษณาพี่น้องเนาะ ที่สำคัญก็ได้ฝากเอ่อ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ทุกๆอย่างพี่น้องเนาะที่เฮ็ดให้ อ่าพ่อแม่มินนี่มีมื้อนี้ได้ก็ได้พี่น้องเนาะเฮาก็บ่ลืมบุญลืมคุณและก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ support หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะขอบคุณ ญาติพี่น้องสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบคุณลุงบอยพี่น้องเนาะที่เปิดช่อง YouTube ให้ ที่ว่าสิได้มีมื้อนี้อีกก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกทุกภาคส่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งญาติพี่น้อง
แม่น
แล้วก็ FC ผู้เบิ่งคลิปบ่ขันโฆษณา เนาะ จังมีมื้อนี้ได้พี่น้องเอ
มีมื้อนี้ได้
้ยบ่ธรรมดาพี่น้องเนาะฝ่าฟันกันมานี่ก็
ยอดวิวแต่กี้ผัดใครแน่อยู่
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ยอดวิวแต่กี้ก็โอ้จวดจ้าดได้ช่วง
พอได้มีเงินเก็บแน่
ช่วงอัน เคยไทยบ้านนะก็วิวก็ดีเนาะช่วงนั้นเนาะ ก็คือตอนเปิดใหม่แหละพี่น้องเนาะปีสองปีแรกนะช่วงนั้นก็พอได้เก็บแหน่เงินคำก็ได้
แต่ว่าล่าสุดนี่ก็ บ่มีสิกิน
<laughs> จนบ่
บ่มีสิกินแล้ว
FC ว่าค่อยขับไป ค่อยไปค่อยมาพ่อมินนี่เพิ่นว่าค่อยขับขับคู่มือ ขยันแบบว่า ให้ขับซุมื้อแบบว่า
ให้มันชิน
เออให้มันจังชินมือชินหยังจังเก่งเองอันเดียวเพิ่นว่า
จะเก่งบ่
บ่ค่อยได้ออกพี่น้องเอ้ยเงินสิเติมน้ำมัน <laughs>
<laughs>
น้ำมันก็แพงเนาะลิตรหนึ่งก็เท่าใดซาว ซาวพันแล้วพี่น้องเอ้ยซาวปลายๆแล้ว เนาะซาวพันก็ตกอยู่สามสิบกว่าบาทแล้ว มันก็เฮาก็บ่ค่อยมีเวียกไปก็เลยบ่ค่อยได้ขี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่ะ
ถ้ามีเวียกคันเรื่องนี้เราก็ขี่ไปอยู่
แม่น มันยังอันนี้แม่มาน้อย
อย่าดื้อนอนลงนอนลง
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องเอ้ย
นอนลง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบงปลายสุขสุขคนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย
พี่น้องถ้าผู้ใดงามก็เม่นบอกได้เด้อแต่สำหรับว่าเฮาน่ะงามสุดใจแล้ว
สาธุ
ไม่สิบ่งามเนาะบ่ซื้อให้
<laughs> เกิดคลิปหน้าพี่น้องเนาะสบายดี